あら、トレーニングを始める？
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราไม่จบ URA Final นะครับ ในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีปัจจัยค่อนข้างจะหลายอย่างพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราไปพลาดตรงส่วนไหนครับผมทำให้น้องม้าของเราไปไม่ถึงฝันนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับผมผมขอเริ่มที่พื้นฐานนะครับผมก็คือค่าความสำคัญของม้าแต่ละตัวกันก่อนนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจถึง stat แต่ละอย่างว่ามีประโยชน์อะไรบ้างครับ อย่างแรกก็คือ speed ครับ speed อย่างที่เราทราบกันดีก็คือความเร็วของม้าเรานะครับผมหากเรามีค่านี้ไม่เยอะเนี่ยความเร็วม้าเราจะไม่สูงนะครับถัดมาครับผมก็คือ stamina ครับผมก็คือค่าความอึดนะครับตรงส่วนนี้นะครับผมถ้าเกิดสนามที่เราวิ่งเนี่ยมีระยะไกลนะครับผมอย่างประมาณ ระยะกลางก็ได้เอาแค่ สองพันสี่ร้อย หรือ สองพันสองร้อย หรือ สองพัน ขึ้นไปนะครับและ stamina เรามีไม่ถึงนะครับผมมันจะทำให้ม้าเราเหนื่อยก่อนและความเร็วเราจะเร่งไม่ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย stamina เนี่ยจะสัมพันธ์ในส่วนของความสำคัญของระยะของสนามครับถัดมาก็คือ power ครับ power ตรงส่วนนี้นะครับผมจะทำให้ตัวของม้าเราเนี่ยรักษาระดับในส่วนของเวลาโดนม้าตัวอื่นกระแทกขึ้นมานะครับผมหรือต้องการจะทะลุฝ่าม้าตัวอื่นขึ้นไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีค่า power ที่น้อยนะครับผมก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะฝ่าม้าตัวอื่นครับผมเพื่อขึ้นนำไปได้นะครับผมมันจะทำให้เราเรียกว่าเขาเรียกว่าม้าติดบล็อกนะครับผมเรียกไปไม่ได้นะครับต่อมาครับผมก็คือลูกไฟหรือก็คือความความฮึกเหิมนะครับผมผมขอเรียกเป็นกำลังใจกันละกันค่ากำลังใจนะครับโดยถ้าเกิดค่ากำลังใจของเราเนี่ยมีน้อยนะครับมันจะส่งผลให้ม้าของเราเนี่ยเร่งเครื่องยากครับผมก็คืออัตราการเร่งเนี่ยจะต่ำนะครับผมก็คือคล้ายๆกับเหยียบคันเร่งแหละนะคันเร่งเราก็จะไม่มีเยอะนะครับผมมันจะทำให้ม้าเราเนี่ยไต่ระดับความเร็วค่อนข้างจะช้านะครับและก็แน่นอนครับผมยังรวมถึงการเป็นค่าชดเชยในส่วนของ stamina ตอนจบสนามตอนใกล้สนามด้วยนะครับถ้าเกิด stamina ไม่หมดเนี่ยเราจะใช้ค่าความอ่า ค่ากำลังใจครับผมแทนนะครับถัดมาครับผมคือค่าความรู้นะครับผมความรู้เนี่ยจะส่งผลในการออก skill ของตัวเรายิ่งเรามี skill ค่าความรู้เยอะเนี่ยก็ทำให้เราตัวละครตัวละครของเราเนี่ยออก skill บ่อยขึ้นนะครับเอาละทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแผนวิ่งครับผมแต่ละแผนต้องการค่าไหนเป็นพิเศษนะครับอย่างแรกครับผมขอเริ่มจากที่แผนวิ่งหนีกันก่อนนะครับแผนวิ่งหนีของเรานะครับผมอย่างแรกเลยก็คือต้องการค่า speed ครับผมกับกำลังใจสองค่านี้คือค่าสำคัญนะครับแน่นอนครับผมก็คือทำให้ตัวค่ากำลังใจเนี่ยทำให้เราสามารถจะเร่งเครื่องช่วงต้นครับผมเวลาออกสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวม้าของเราเนี่ยไต่ความเร็วครับผมไปที่ระดับสูงสุดได้ไวขึ้นนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเรามีค่า speed สูงเนี่ยก็ทำให้ตัวม้าของเราเนี่ยวิ่งห่างหนีจากหัวแถวไปทันทีนะครับนะอ่ะทีนี้ในเมื่อสองค่านี้เราเยอะแล้วแต่ทำไมเรายังแพ้อีกล่ะเพราะเนี่ยอย่างที่บอกว่า สนามนะครับผมเราต้องดูด้วยส่วนของ stamina ครับผมหากสนามที่เราวิ่งเนี่ยเป็นพวกสนามสั้นหรือสนามไมล์ตรงส่วนนี้อ่ะ stamina อาจจะใช้ไม่เยอะนะครับผมซึ่งมันก็โอเคกันไปแต่ถ้าเกิดมาที่เราวิ่งเนี่ยเป็นสนามระยะกลางขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับผมไม่ได้เอาสนามระยะไกลเอาแค่สนามกลางก็ไม่รอดแล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่มีการอัด stamina มาถึงระดับหนึ่งนะครับไอ้ระดับหนึ่งเนี่ยต้องขนาดไหนครับผมมันก็ต้องดูที่สนามของตัวม้าที่เราไปวิ่งด้วยนะครับถ้าไปเจออย่างเช่นสนามระยะ B อย่างเงี้ยสามพันสองเงี้ยครับผม stamina นี่ก็ต้องเฉียดหกร้อยแล้วนะถ้าเกิดใครมี stamina สี่ร้อยเองล่ะเฮ้ยพี่ผมอัด stamina ไว้เยอะต้องสี่ร้อยแต่เราเจอสนามระยะ B อ่ะ สามพัน กว่านะครับอย่างนี้คือไปไม่รอดแน่ๆนะครับสี่ร้อยเนี่ยมันได้แค่สนามระยะกลางแบบเฉียดเฉียดซะด้วยซ้ำนะครับนะถ้าเกิดจะเอาสนามระยะไกลตรงส่วนนี้ต้องมีอย่างน้อยเฉียดเฉียดเกือบหกร้อยนะครับแต่ที่ผมมีห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยก็คือในส่วนของผมเนี่ยมี skill ในส่วนของการ save stamina ด้วยนะอ่ะถัดมาครับผมในส่วนของ power ครับ power นะครับผมก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือในการอัตราการวิ่งแทรกนะครับผมทำให้เราสามารถจะทะลุม้าได้ครับและเช่นเดียวกันครับผมค่า power หากเรามีต่ำขึ้นมานะครับแล้วมีม้าตัวอื่นครับผมเลือกแผนการวิ่งแบบเดียวกับเรานะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดมีม้าตัวอื่นเนี่ยวิ่งแผนการเดียวกับเราขึ้นมาและมีการชนกันขึ้นมา speed เราจะทำการตกนะครับผมถ้าเกิดค่า power เราต่ำนะครับแต่ถ้าเกิด power เราสูงขึ้นมานะครับผมม้าตัวอื่นมาชนขึ้นมาเนี่ย speed เราจะไม่ตกนะครับผมเราก็ยังสามารถวิ่งไปเรื่อยๆนะเอาง่ายก็คือมันก็เหมือนค่าพลังป้องกันของตัวเรานะครับผมนะโอเคนะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมถ้าเกิดมีม้าตัวอื่นขวางทางเรานะครับผมเราสามารถจะใช้ค่า power เนี่ยครับผมวิ่งชนเพื่อแหวกทางให้เราสามารถจะวิ่งขึ้นนำได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีค่า power ต่ำขึ้นมาก็คือจบนะครับผมเพราะถ้าเกิดมีม้าตัวอื่นวิ่งแซงเราขึ้นมานี่คือจบเลยนะเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือค่าความเร่งอันนี้ก็คืออธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็คือค่าความรู้นะครับผมค่าความรู้อย่างที่ผมบอกนะว่าช่วยในส่วนของการออก skill ครับผมแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถจะออก skill เพื่อจะทำการ save นะครับผมในส่วนของ skill หลายๆอย่างอย่างเช่นอ่ะพอเราอยากได้อัตราการเร่งใช่ไหมสมมติเรามีความรู้เยอะใช่ไหมเราใส่พวก skill ที่เพิ่มความเร็วนะครับผมทำให้เราออกตัวดีขึ้นนะครับผมมันก็ช่วยในส่วนของค่ากำลังใจนะครับหรือต้องการออก skill ในส่วนของการ save stamina นะครับผมก็จะช่วยเราเนี่ย save stamina ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับดังนั้นค่าความรู้ตรงส่วนนี้เราก็จะใช้เลือก skill ครับผมให้เหมาะสมกับค่าที่เรากำลังขาดแคลนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเอาไปเสริมให้ค่าของเราเด่นขึ้นตรงส่วนนี้ก็ทำได้นะครับถัดมาครับผมก็คือในส่วนของแผนวิ่งนำนะครับวิ่งนำนะครับผมต้องบอกเลยว่าค่าที่จำเป็นจริงๆก็คือ speed นะครับผมกับ power นะครับความจริงแล้วเนี่ยมันสำคัญทุกค่าเลยแหละนะถ้าเกิดเป็นวิ่งนำนะครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยค่านี้คือต้องบอกว่าแผนวิ่งนำเนี่ยเป็นหนึ่งในแผนที่ได้รับการนิยมอย่างสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาพอได้ความนิยมอย่างสูงขึ้นมาเนี่ยมันเลยมีความสำคัญในส่วนของ power ติดมาด้วยนะครับผมเพราะว่าม้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเลือกแผนวิ่งนำเป็นหลักเลยนะ Stamina ครับผมก็อยู่ที่ความสำคัญของเรื่องด้านสนามนะครับนะและก็แน่นอนครับผมกำลังใจนะครับผมก็ช่วยในการเร่ง ตรงส่วนนี้ตรงส่วนนี้อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งนำหัวแถวหรือรีบสตาร์ทออกไปไกลมากมายนักนะครับเราแค่วิ่งนำถึงระดับหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยค่าในส่วนของค่ากำลังใจครับผมเลยไม่ต้องใช้เยอะนะครับส่วนค่าความรู้ก็จะเป็นค่าความทั่วไปนะครับทีนี้เราเลือกแผนวิ่งนำแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรามักจะแพ้นะครับผมหลักๆ แล้วคนส่วนใหญ่จะเลือกแผนวิ่งนำเนี่ยจะไม่ได้อัพในส่วนของค่า power มานะครับแล้วพอเกิดอะไรขึ้นครับพอ power เราต่ำขึ้นมานะครับผมและอย่างที่ผมบอกมันเป็นหนึ่งในแผนที่ นิยมกันเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับผมก็คือพอเลือกแผนตัวนี้อย่างเช่น มีคนเลือกแผนแบบเดียวกับเราเนี่ยหกตัวขึ้นมาเนี่ยหรือก็เรียกว่าพูดไม่ออกแล้วครับผมเพราะว่าเราจะต้องไปชนกับม้าตัวอื่น และเรา speed เราจะเร่งไม่ออกนะครับและถ้าเกิด speed เราเร่งไม่ออกขึ้นมานะครับผมก็กำลังใจเราก็มีไม่เยอะอีกต่างหากอ่ะมีไม่เยอะคราวนี้ speed ก็น้อยอ่ะ power ก็น้อยกำลังใจก็ไม่เยอะมีแต่ speed กับ stamina มันก็ไม่พอครับมันจะส่งผลทำให้ม้าของเราเนี่ยไปไม่รอดนะครับนะอันนี้ก็คือสาเหตุที่เวลาคนเลือกแผนวิ่งนำนะครับผมแล้วสุดท้ายก็คือไม่ไปถึงดาวนะครับผมไม่ไปถึงฝันก็เพราะว่าสาเหตุก็คือค่า power อาจจะต่ำเกินไปนะครับ บางคนก็เลือกค่า power อย่างเดียว speed ต่ำอันนี้ความเร็วก็ไปไม่ถึงอีกนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครเลือกแผนวิ่งนำนะครับผมค่า stamina power นะครับผมแล้วก็กำลังใจนะครับผมสามค่านั้นเนี่ยมักจะ balance กันนะครับผมแล้วก็ speed เนี่ยอาจจะโดดมาสักนิดหนึ่งนะครับนะ ต่อมาครับผมก็คือสายวิ่งแทรกครับผมวิ่งแทรกเนี่ยอย่างที่บอกครับผมว่าเขาเนี่ยจะอยู่ตรงท้ายแถวครับผมและจะวิ่งแทรกมาตอนจบนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็เลือกได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับค่าที่สำคัญจริงๆครับผมก็คือในส่วนของ power กับอัตรากำลังใจนะครับผมว่าเราต้องการที่จะเร่ง speed ตอนช่วงจบครับผมให้รีบขึ้นมาไต่ระดับความเร็วให้มาถึงระดับหนึ่งและในขณะเดียวกันเราต้องแทรกม้าตัวอื่นนะครับผมให้ขึ้นมาด้วยนะและก็แน่นอนครับผม stamina ก็เหมือนเดิมตามสนามนะครับ speed ก็ต้องมีถึงระดับหนึ่งด้วยนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยค่าตรงส่วนนี้นะครับผมก็คือจะเน้นในส่วนของ power ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้จะเน้นในส่วนของ speed ใช่ไหมแล้วก็พวกนี้จะ balance นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสายวิ่งแทรกครับผมจะเน้นในส่วนของ power ครับผม power แล้วก็ความกำลังใจเนี่ยสองค่าเนี่ยค่อนข้างจะสูงถึงระดับหนึ่งแล้วก็ stamina กับ speed เนี่ยก็จะตามมานะครับแต่ก็เช่นเดียวกันครับผมบางท่านนะครับผมจะเน้นในส่วนของความรู้เพื่ออะไรครับผมเพื่อทำการต่อ combo skill นะครับผมอย่างเช่น ต่อของ skill ของถ้าไม่ตายครับผมเพื่อต่อกัน combo สาม สี่ combo ด้วยกันเป็นช่วงตอนจบ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยสายวิ่งแทรกเนี่ยก็เลยต้องบอกว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเล่นสายไหน เอาแค่เป็น stat ธรรมดานะครับผมวิ่งก็เน้น power กับ speed แล้วก็เอาลุยตอนจบแบบเนิบๆก็ได้ หรือจะเอาไปท่าไม้ตายความรู้ หกร้อย ครับผมต่อ combo ท่าไม้ตาย หก skill อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อยทีเดียวคือวิ่งพุทเลยครับผมแล้วก็เข้าเส้นชัยก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะและอะไรคือสาเหตุครับผมที่ถ้าเกิดเราเล่นสายวิ่งแทรกแล้วเนี่ยและเรามักจะแพ้ครับผมอย่างแรกเลยครับผมก็คือ power ไม่พอครับเพราะอย่างที่บอกว่าตัวม้าตัวนี้เนี่ยสายวิ่งแทรกก็เป็นหนึ่งในสายที่คนชอบเล่นเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสายวิ่งแทรกถ้าเกิดมันต้องฝ่าม้าเยอะนะครับผมกว่าจะขึ้นไปถึงตรงหัวแถวได้ ดังนั้นถ้าเกิดค่า power เรามีไม่เยอะพอเราไม่สามารถจะแหวก แถวม้านะครับผมขึ้นไปได้จนถึงหัวแถวได้นะครับดังนั้นค่า power จึงสำคัญนะครับผมในส่วนของสายวิ่งแทรกและแน่นอนครับผมในส่วนของค่ากำลังใจนะครับถ้าเกิดเรามีความเร่งไม่พอนะครับผมกว่าเราจะไต่ความเร็วมาถึงระดับที่เราต้องการมันก็สายไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยค่าความเร่งก็ต้องมีค่าระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกพี่ไม่เอาไปความเร่งเอาไป speed ไปเลยแล้วก็เอาท่าไม้ตายเร่งความเร็วตรงส่วนนี้ได้ไหมก็ได้แล้วแต่นะครับ ต่อมาครับผมก็คือในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของสายวิ่งตามนะครับวิ่งตามเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในค่าที่ต้องบอกเลยว่าอันนี้สำคัญกว่าอีกนะก็คือ power กับตัวของความกำลังใจสองค่านี้สำคัญกว่าใครเพื่อนนะครับนะนะตรงส่วนนี้ครับผมสองค่านี้เพราะว่ามันจะยิ่งมากกว่าวิ่งแทรกอีกครับผมว่าวิ่งตามเนี่ยคือตามจากท้ายแถวนะครับผมงานเนี้ยสองค่านี่คือต้องบอกเลยว่าค่ากำลังใจเนี่ยตรงส่วนนี้จะสำคัญพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ากว่าเราจะไต่ความเร็วกว่าเราจะมีความอึดครับผมที่จะแซงครับผมม้าแต่ละตัวขึ้นไปถึงหัวแถวรวมถึงการจะแหวกม้าไปทีเนี่ยเราก็จะลำบากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกสายวิ่งตามนะครับผมสองค่านี้คือค่าสำคัญนะครับส่วน speed ครับผมอาจจะน้อยลงนะครับนิดนึงนะแต่ก็รวมๆแล้วก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับ stamina สายนี้ครับผมก็คำนวณตามสนามไปนะครับและแน่นอนครับผมต่อด้วย skill ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือหลักๆท่าแผนวิ่งครับผมที่ค่าแต่ละค่าจำเป็นต้องใช้นะครับเอาจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับผมอันนี้เป็นแค่พื้นฐานที่ผมแนะนำเฉยๆว่าเอ๊ะปกติเนี่ยเขาเลือกแผนนี้นะครับผมแล้วเขาจะใช้ค่าอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าพี่ครับผมผมเลือกสายวิ่งนำและผมไปเน้นในส่วนของค่ากำลังใจกับ power ได้ไหมก็ได้ครับผมนะตรงส่วนนี้คือมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับดังนั้นมันอยู่ที่ว่าผู้เล่นของเราเนี่ยจะเลือกอะไรมานะครับอันนี้ก็คือสาเหตุในส่วนของการ up stat ของม้าเรานะครับต่อมาครับผมเราก็คือเมื่อเราเลือกม้าแล้วนะครับผมเวลาเราเลือกม้าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีค่าหนึ่งค่านะครับผมที่ทุกคนมักจะมองข้ามกันนะครับ
ならトレーニングを始める？
นั่นก็คือค่าโบนัสของเหล่าม้าของเรานะครับ มันจะทำให้อย่างแรกเลยนะครับผมอันนี้ skill ข้ามไปก่อน ต้องดูตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับสมมุติถ้าเกิดผมเลือกอ่ะ มันจะมีเห็นไหมครับว่าม้าแต่ละม้าเนี่ยมันจะมีความถนัดในแต่ละสนามแตกต่างกันออกไปใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามหญ้านะครับผมสนามดินนะครับหรือในส่วนของระยะวิ่งนะครับบางครั้งเนี่ยเราเลือกส่งม้าไปอ่ะผิดสนามนะครับอย่างเช่นเอ้ยเราเนี่ยสมมติ รอบนี้ครับผมมันเป็นสนามประเภทสนามวิ่งระยะสั้นใช่ไหมวิ่งระยะสั้นของแอร์คอนดอร์คือ F นะครับผมแต่เราดันเอาไปลงแข่งขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยโอกาสแพ้สูงขึ้นนะครับนะ อย่างยกตัวอย่างเอาแบบง่ายๆนะครับ อ่าสมมติง่ายๆเลยเอาเป็นอ่ะไดวัตกันละกันนะครับไดวัตเนี่ย จะเป็นมาที่โดนวิ่งทั้งหมดสามสนามด้วยกันก็คือสนามไม้กลางนะครับผมแล้วก็ไกลนะครับในเวลาเลื่อนเดินเนื้อเรื่องเนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนที่เราไปแข่งนอกลีกนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะมีสนามระยะสั้นออกมาด้วยนะครับซึ่งสนามของระยะสั้นนะครับผมจะได้ F นะครับเวลา F เนี่ยคือทำทำส่งผลต่อ stat โดยรวมของเรานะครับ A นี่คือปกตินะครับผม B คือลบ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วน F นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมลดกระจายแน่นอนดังนั้นเนี่ย ทำให้เวลาเราไปแข่งสนามนี้ stack ที่เราอุตส่าห์ปั้นมาตรงนี้มันจะโดนลบเป็นพิเศษนะครับมันจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับดังนั้นเนี่ยการลงสนามให้เหมาะกับแผนการวิ่งที่ม้าเราอยู่จะดีมากนะครับอย่างเช่นของไดวัตเนี่ยเขาจะมี A สองค่าก็คือสนามไมล์กับสนามกลางนะครับ นะและก็สนามไกลคือ B ซึ่งถ้าเกิดใครปรับค่า B ตรงนี้เป็น A ได้ก็ถือว่าโอเคสามารถเอาไดวัตไปวิ่งสนามระยะไกลได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ปรับค่า B ถ้าเกิดลงสนามระยะไกลเมื่อไหร่ไดวัตเราเสียเปรียบทันทีนะครับผมโดน stack ลด สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราปรับค่าสนามตัวใดตัวหนึ่งเป็น S เราจะได้บวก all stack สองเปอร์เซ็นต์ ตามไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเรื่องตรงส่วนนี้ก็คือให้เลือกสนามที่เหมาะสมกับอาแผนไอสนามสไตล์การวิ่งนะครับผมของตัวม้าเราด้วยนะครับและแน่นอนครับผมการปั้นนะครับผมให้ม้าเรามี stat พิเศษครับผมก็จะมีในส่วนของโบนัสที่เพิ่มมานะอย่างเช่นตัวของไดวาร์ครับผมก็จะมีในส่วนของ speed ครับผมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็กำลังใจเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ในส่วนของม้า stat ที่ดีขึ้นนะครับเราสามารถใส่ตัวของ support card เนี่ยให้เน้นค่าพวกนี้เพื่อจะได้ stat ที่ดีขึ้นตามไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถปั้นม้านะครับผมที่เป็น rank A ได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับนะ
トレーニングを始める。
แต่การปั้นม้า rank A เนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างจะอาศัยโชคด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็ต้องดูอีเวนต์นะครับผมที่ความเหมาะสมไปด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดม้าอารมณ์เสียอะไรขึ้นมาตรงส่วนนี้ก็ต้องใช้เวลาถึงระดับหนึ่งรวมถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะครับอ่ะว่าแล้วเราก็มาพูดถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราดีกว่านะครับเวลาเราเลือกม้านะครับผมเป็น ตัวหลักที่เราจะทำการเพาะพันธุ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีของเราเนี่ยเราจะต้องได้ตามสุ่มค่าที่ออกมาตอนจบนะครับผมเนี่ยพวกนี้ครับผมพวกดาวพวกนี้นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการค่าความสืบทอดนะครับผมหรือเอาง่ายๆก็คือพลังแห่งการตีพ่อตีแม่นะครับนะถ้าเกิดใครนะครับผมมีตัวที่ดาวเยอะเนี่ยก็สามารถจะส่งพลังแห่งการตีพ่อตีแม่ให้กับลูกม้าเราง่ายขึ้นนะครับนะซึ่งค่าตรงส่วนนี้มันก็จะดูในส่วนของค่า stat ของตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของม้าของเราด้วยนะครับถ้าเกิดตรงนี้อ่ะเป็นค่า speed ครับผมกับวิ่งระยะ อ่าวิ่งนำนะครับผมแผนวิ่งนำนะครับก็แปลว่าตัวม้าตัวนี้ครับผมตัวของอ่าบักชินโอของผมเนี่ยก็จะส่งในค่าของ speed ครับผมกับในส่วนของค่าความวิ่งนำเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับแปลว่าง่ายๆก็คือทำเป็นสามดาวตรงส่วนนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับนะและถ้าเกิดเราสามารถทำเป็นม้าสามดาวได้หมดนะครับสามมาสามดาวได้หมดนะครับและก็เช่นเดียวกันนะครับผมเราสามารถทำให้ค่าความสัมพันธ์นะครับผมตัวละครของม้าเราเนี่ยเป็นวงกลมซ้อนกันสองชั้นได้เนี่ยมันจะทำให้การส่ง stack ง่ายขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดเราเนี่ยซ้อนกันมากเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาได้พลังแห่งการตีพ่อตีแม่มาเยอะขึ้นนะครับมันก็ทำให้ stack ม้าเราเนี่ยสูงขึ้นเยอะทำให้การที่เราจะปั่นเพื่อจบ URA เนี่ยก็จะส่งผลง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือสำคัญในส่วนของตัวม้านะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของ Support Card นะครับ Support Card นะครับผมก็เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญนะที่ทำให้เราจบนะครับผมตัวของ URA นะครับ อ่ะโดย Support Card ครับผมเราต้องเลือก Support Card ที่เหมาะสมกับม้าเรานะครับผมหรือสไตล์การวิ่งของม้าเราหรือการปรับค่านะครับผมที่เราต้องการจะให้ม้าเราเป็นตามที่ที่เราจะฝึกนะ
あら、トレーニング を始める？
อย่างถ้าเกิดเราเล่นนะครับผมในส่วนของเล่น speed ครับผมเฮ้ยรอบเนี้ยเราเล่นม้าวิ่งหนีใช่ไหมครับผมอ่ะสมมติผมเลือกแผนวิ่งหนีนะดังนั้นอ่ะเราก็ทราบกันดีตามที่ผมบอกไปครับผมแผนวิ่งหนีจะมีสองค่าที่เราจำเป็นจริงๆก็คือในส่วนของค่ากำลังใจกับค่า speed นะครับผมการที่เราจะเอามาก็เราก็ต้องมองในส่วนของค่ากำลังใจและเออไอ้ค่า speed ก่อนนะครับผมค่า speed นะครับผมแล้วก็ค่ากำลังใจที่เราจะใช้กันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดปุ๊บว่าเอ้ยค่ากำลังใจอ่ะมันก็แค่ช่วงต้นไม่เอาดีกว่าเราไปเป็นห่วงเรื่องม้าบล็อกนะครับผมเราจะประมาณว่าอ่ะผมเลือกแผนวิ่งอ่าวิ่งหนีก็จริงแต่กำลังใจไม่เยอะเอาเป็น power มาก็ได้เราก็จะเอาในส่วนของการวิ่งนะครับผมการวิ่งมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็เอา power เยอะมาตามตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมาทำให้ตัวม้าของเราเนี่ยปั้น stack ตามที่เราต้องการนะครับและแน่นอนครับผมถัดมาก็คือในส่วนของ skill นะครับ skill เราก็ต้องเลือก skill ตามความเหมาะสมของสไตล์ม้าที่เราวิ่งด้วยเอ้ยว่าเราเลือกแผนวิ่งหนีใช่ไหมอ่ะวิ่งหนีปุ๊บเรามีการ์ดอะไรบ้างที่เกี่ยวกับวิ่งหนีบ้างนะครับผมอ่ะเนี่ยผมก็มีสองใบนะครับผมก็คือในส่วนของ Twin Turbo ใช่ไหมกับอ่ามิฮาโรบูบองนะครับผมสองตัวเนี่ยก็เป็นสายพวก speed กับ power ใช่ไหมอ่ะโอเคเราก็เลือกตามแผนที่เหมาะสมถัดไปก็คืออยู่ที่ว่าอีเวนต์ของตัวการ์ดและว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับรวมถึงการส่งลุงนะครับผมอีเวนต์ลุงตรงส่วนนี้การ up level การ์ด support เนี่ยก็ทำให้ตัวของเราเนี่ย up ง่ายขึ้นการเกิดอีเวนต์และก็สไตล์อารมณ์ของเหล่ามาม้าทั้งหลายนะครับว่าวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์เสียว่ากันไปนะครับผมตามความเหมาะสมนะครับนะ ทีนี้ เราต้องการ
あら、トレーニングを始める？
หลักๆเนี่ยก็มันก็มีแค่นี้นะครับผมอันนี้ขอเพิ่มเติมเสริมนิดนึงนะครับผมว่าพี่ครับผมแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมม้าแต่ละตัวต้องการ stamina เท่าไหร่นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็บ่งบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกม้าออกมาแล้วนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมตินะ ผมเลือกม้าตัวนี้นะครับเอาเป็นไอ้ไม่ใช่ต้องไปดูค่านี้ อ่ะสมมุติถ้าเกิดผมเลือกอย่างเช่น เอาเป็นสเปรย์ก็แล้วกันนะครับสเปรย์จังต้องการอะไรครับผมถ้าเกิดสเปรย์จังเนี่ยเขามีในส่วนของค่าวิ่งกลางคือ A นะครับผมและวิ่งไกลคือ A แปลว่าสเปรย์เนี่ยคือจะวิ่งในส่วนของสองสนามที่เป็นหลักเลยดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับผมว่าค่าระยะเนี่ยก็ส่งผลต่อ stamina ดังนั้นเนี่ยแปลว่าสเปรย์จังเนี่ยเราต้องปั่นนะครับผม stamina ให้เหมาะสมกับสนามระยะ A สนามระยะ A นะครับผมระยะไกล A นะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องการเท่าไหร่ครับผมต้องการอย่างน้อยคือหกร้อยนะครับคือเป็นจุด save นะครับผมจุด save นะแต่ถ้าเกิดใครจะเอาพวก skill ในการ save stamina อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ แต่ตัวของสเปย์เนี่ยเขาจะเริ่มที่ C ก่อนแปลว่าเริ่มต้นเนี่ยสเปย์เนี่ยเขาจะวิ่งสนามระยะสั้นก่อนและสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะไปเจอสนามระยะกลางและก็สนามระยะไกลถ้าเกิดเราปั้น stamina ไม่ถึงเราก็จบเฮนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็พูดง่ายๆคือสเปย์เราเนี่ยก็ต้องมีความยากในส่วนของการอัด stamina ให้ไต่ไปเรื่อยๆและในขณะที่อัด stamina นะครับผมก็ต้องมีการเพิ่ม speed กับ power หรือกำลังใจตามความเหมาะสมของแผนที่เราเลือกนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือลักษณะของสเปย์อ่ะแล้วพี่สมมติเอามาดูไดวาร์ล่ะไดวาร์ก็มีนะครับผมระยะไกลคือ B พูดง่ายคือไดวาร์เนี่ยก็ต้องเจอสนามระยะไกลเหมือนกันระยะไกลของไดวาร์เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกครับผมก็คือหกร้อยใช่ไหมอ่ะแต่ว่า B เนี่ยแปลว่าเจอไม่เยอะนะครับผมเจอไม่เยอะก็แปลว่าตรงส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะพอถูพอไถถึงดับหนึ่งเอาแค่ติดหนึ่งในห้าก็พอแล้วก็ได้นะครับไม่เหมือนตัวของสเปย์สเปย์นี่คือ A นี่แปลว่าเนื้อเรื่องนี่บังคับให้เราเนี่ยแทบจะเจอเลยนะครับผมเจอแบบชึ่งที่หนึ่งให้ได้นะครับอย่างฮารุอุระระนะครับผมฮารุอุระระเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของสนามดินนะครับผมแต่สนามหญ้าก็คือ G ดังนั้นเนี่ยตัวของฮารุต้องเล็งในส่วนของสนาม G เท่านั้นนะครับและก็แน่นอนนะครับผมตัวระยะของฮารุเนี่ยก็คือกลางกับไกลเป็น G ดังนั้นฮารุไม่เจอแน่นอนครับผมในส่วนของระยะกลางกับไกลดังนั้นเนี่ยฮารุจะเจอแค่สนามระยะสั้นกับสนามระยะไมล์เท่านั้นสองค่านี้นะครับแปลว่าสองค่านี้ที่ตัวของฮารุเจอนะแปลว่า stamina ของฮารุไม่ต้องใช้เยอะแน่นอนนะครับอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะเดาการฝึกของเหล่าม้าม้าได้ตั้งแต่มองดูค่า stat เริ่มต้นของตัวม้าที่เขาให้เรามาแล้วถึงดับหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ต้องว่ากันไปว่าแนวการจบของแต่ละตัวคืออะไรนะครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมในการสาเหตุครับผมที่ทำให้เราไม่จบใน
あら、トレーニングを始める？
URA นะครับใครไปพลาดตรงไหนบ้างครับผมหรือผมลืมชี้แจงในส่วนข้อไหนนะครับผมก็เพิ่มเติมได้ก่อนจากกันลืมเลยขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผมก็คือในส่วนของผู้ชมนะครับถ้าเกิดท่านไหนต้องการปั่นท่าไม้ตายนะครับผมผู้ชมนะครับผมเราผู้ชมตรงส่วนนี้จะช่วยนะครับผม เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยส่งผลให้ต่อรีเวลท่าไม้ตายของเราเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าพี่ครับผมเราจะไปมัวฝึกงั้นเราก็ต้องแข่งบ่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดเราไปแข่งบ่อยๆขึ้นมานะครับผมมันจะส่งผลทำให้ stack เรามีน้อยเพราะว่าเรามัวแต่ไปแข่งครับผมเราจะไม่ได้ค่าในการฝึกขึ้นมาทำให้ stack เราต่ำอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราแพ้เช่นเดียวกันก็คือมัวแต่ไปแข่งเยอะจัดนะครับดังนั้นการแข่งที่ส่งผลประสิทธิภาพดีที่สุดครับผมก็คือการเล็งการแข่งขันประเภท จี วัน นะครับยิ่งเราแข่งขัน จี วัน ได้มากเท่าไหร่นะครับเราจะได้ผู้ชมนะครับผมเยอะมากทำให้เราช่วยในส่วนของอัตราการ เราไม่ต้องเสียไว้ turn ครับผมไปลงแข่งมากๆเราจะได้ เอฟ ซี มาในการแข่งขันแต่ละครั้งเยอะมากครับผมแต่ต้องบอกไว้ว่าการแข่งขัน จี วัน ก็ถือว่าค่อนข้างจะยากถึงระดับหนึ่งด้วยนะครับถ้าเราปั่น stack มาไม่ดีการ์ดเราไม่พร้อมแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เราไม่ work นะครับผมก็อาจจะยากไปนะครับถ้าเกิดใครจะลดในส่วนของการแข่งขัน จี วัน เป็น จี ทู ก็ตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็เอาแค่ จี สอง ก็ได้ จี สอง ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผมได้จำนวนผู้ชมเยอะเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะปั่นท่าไม้ตายให้เลเวลสูงๆครับผมก็ต้องมี เอฟ ซี สูงตามไปด้วยนะครับอ่ะ หลักๆ วันนี้ที่ผมนึกออกก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอย่างนั้นหากใครนะครับผมจะเพิ่มเติมในส่วนหัวข้ออะไรบ้าง ก็ชี้แจงมาได้เลยครับผมคลิปอยู่ด้านล่างครับผมก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ